ครับ ข้อแนะนำที่จะแนะนำให้ทุกคนมีสองข้อสองข้อนี้สมัยโบราณของไทยเราที่จะแนะนำเรียกว่าข้อห้ามในการเล่นดินเหนียว ข้อที่หนึ่งดินเหนียวไม่ใช่ดินน้ำมัน
หนึ่งสอง
ตายเลยเหรอ
สามก็พอละมั้ง
สี่
สี่
บีบแรงๆ
น้ำตาลห้า
บีบแรงๆบีบให้เละไปเลย
บีบแรง
อันนี้เกลือช้อนเดียวปะเกลือสี่เกลือสี่เดียว
เกลือหนึ่ง
ใส่เกลือสี่
เกลือหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เกลือเกลือเยอะไม่อร่อยนะ
หนึ่ง
เกลือสี่โอ้โห
เกลือ
ส่วนผสม
ไหนไหนไหนเกลือเฮ้ยเออเออได้ได้หนึ่ง
เกลือหนึ่งแค่นี้แหละ
เกลือสี่คือ
แล้วน้ำตาลใส่ยัง
ใส่แล้ว
แป้งข้าวเจ้าสี่แป้งมันสาม
แป้งข้าวเจ้าสี่
เออข้าวใส่ไม่เท่าไหร่
ข้าวเจ้าสี่
สี่
ได้แหละเน้นๆลูกแรงๆลูก
พรุ่งนี้เช้ามั้งเนี่ย
แรงๆแรง
ขยับได้เลยแป้งแป้งข้าวเจ้า
เอาเอาแป้งให้ได้
หนูขยับได้เลยไหม
ดึงดึงดึง
ห้องไหนได้กินอ่ะห้องกลุ่มไอโฟนป่ะกลุ่มสอง
เอาขยับเลย
โมช่วยน้องดิกลุ่มไอโฟนได้กิน
มีตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ไปด้วย เก่งมาก
เอาดิ
เหมือนอ้วกเด็กเลย
ผมเนี่ย
เวลาเด็กกิน
พูดแล้วไม่น่ากินเลย
เวลาเด็กกินกล้วยอ่ะ
จับจับบดไงจับบด
เออบดบด
เอาใส่ถุงแล้วหมด
อ่ะ
บีบ
ไม่เขาเอาจับใส่มือ
ได้
ก็เอาช้อนขูดเอา
ใช้มือ กูใส่ถุงเลยปิดปากไม่ขยำขยำ
โมดูลงมือแล้ว
ได้แล้วปะ โอเคเอาใหม่ใหม่ ใส่แป้งก็ดูน่ากินแล้วแหละ
อันนี้อันนี้แป้งมันเท่าไหร่นะ
อืม
แป้งมันสี่
อย่างละสี่ปะ
แป้งมันเท่าไหร่นะ
อ๋อ
นี่ไง
เราใส่ข้าวเจ้าก่อนแป้งมันหรือว่าแป้งมันกับข้าวเจ้า
ตายแล้วอ่ะพูดอะไรเหรอวะ
ใส่ใส่ไปเลยเพราะว่ามันใส่ทั้งสอง อ๋อได้ทั้งคู่เลยใช่
แป้งมันสามใช่ไหม น่าสีเดือนมาก
หนึ่ง
น้องอาร์ชอบแน่นอน
เออแม่งสีเรือน
คนคนลูกสอง
อะไรให้มากูไม่ได้
พอเท่าไหร่ สาม
กูทำไม่ได้นั่นเดินอะเดินไม่ได้เลย
หนึ่ง
เทดิ
สองสามสี่โอเค คนให้เข้ากันลูก
กันลูก
อันนี้เท่าไหร่นะสาม หนึ่งสอง
ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ สามเอาเอาแป้งไปด้วยเอาแป้งไปด้วยกวาดไปเอาเอามากวาด
แล้วก็จะเอาไปลอยค่ะ ร้านนี้ให้เนยเยอะ
โรยไหน เขียว
พริกป่น
ฮะเออดีไม่ใจเลยเอ๊
น้ำปลา
น้ำปลาดิ สรุปออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยว
ได้อร่อย
หมดด้วยนั้น
เย้สามช้อน
สี่ช้อนเย
โหเย้
้
เอาขึ้นเรื่อยๆเลย
รักมา
น้องเห็นใช่ไหม
เอาแล้ว
น้องเห็นปะ
เขาทำ
วางยา
เออ
ต้องสอบอาทิตย์ต้องทำอันนี้
นี่ใส่เข้าไป
โอ้ย
มึง
พี่ introvert อ่ะ
นี่ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
ไอ้คีย์เวิร์ดไปไหน
แล้วก็
อันนี้คืออะไร
อันนี้ใบสะเดา อร่อยแซ่บเลย
ไหนกิน กินกินกินให้ดูกินให้ดู
ห้องอื่นน่าจะทำกันเอง
เฮ้ยโอ้โห
แล้วก็ใส่ นี่
อะไรพี่อะไร
น้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่เดี๋ยวพี่คนให้ดู
ไม่ พี่มันคืออะไรอ่ะอันเนี้ยมันทำมาจากอะไร
โอ้
น้ำกากน้ำตาลอ้อย
นี่ แล้วก็คน
เชียมันขนาดนี้เลยวะ
พวกกูดำเนินการรายการ
พี่ขอนั่งนะ
โอเคค่ะไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ใช่ไง
นี่
ซีอิ๊วดำทำจากอันนี้
นี่พอคนเสร็จแล้วทิ้งไว้สิบห้าวัน
แล้วไงต่อ
แล้วไง
แล้วก็สกัดมันออกมา มันก็จะได้เป็นน้ำอย่างนี้
เขาจะเลี้ยงมาให้เขาทะเอ่อกินพวกเศษผักผลไม้
มันไม่มันมันไม่ดีอยู่ไม่
แล้วก็พวกใบไม้กลายเป็นมูลเมล็ดอย่างเงี้ยไปใส่ต้นไม้
ดื้อไหม
มันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในท้องช่วย
น้องเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าคะ
ป้องกันเชื้อราเบื้องต้นให้กับพืชได้
น้องเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าคะ
เฮ้ย วิทยากรออม
หลายหลายกลุ่มแล้วน้องก็เลยแบบ